สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ วันนี้ผ่านมาเจอทีมงาน อ๋อทีมงานจ่าพัดครับ ซื้อรถมาใหม่ครับคันนี้ฮีโน่ นี่สวยงามมากเลย สีไหม เดี๋ยวจะพาไปขึ้นรถใหม่ครับ เอ้าไหนภาษา
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ไม่มี โอ้
โสดโสด
โสดดีแล้ว แบงค์ไง ซื้อมาจากอู่ไหน
อู ธีรพงศ์การช่าง
ธีรพงศ์
ครับ
โอ้อู่ธีรพงศ์ครับ ทำไมเกียร์มันยาวแท้
ต่อ
วิ่งกี่คันนี่
วิ่งเจ็ดคัน
โอ้ อันนี้ เอช โอ เจ็ด ดี ป่ะ
ครับ
ร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้า
น้อยไม่เอา จี โอ อ่ะ
ผม ไม่ชอบ จี โอ ครับ
ทำไมอ่ะ
มันไม่อึดเหมือน
จริงป่ะ
ร้อยเก้าห้าใช่
บ่ โอ้ ซื้อมาได้กี่เดือนแล้วนี่
ได้นี่เข้าสองเดือนแล้วครับ
สองเดือน อันนี้ของใครนี่
อันนี้ของ พี่สาวไอโยที่อยู่กับมนัสอ่ะ
อ๋อออกมาจากอู่ไหน
อุจังหวะ ใกล้ๆกันนี้
ชุมพลเหมือนกัน
ครับ
เท่าไหร่
อันนั้นเจ็ดสิบหก
เฮ้ยทำไมถูกแท้
ถูกนะอันนั้นก็อันนั้นเครื่องร้อยเก้าห้าเหมือนกันนะ
นี่
เครื่องร้อยเก้าห้าแต่
แต่หัวเมกา
แต่มันเป็น เทอร์โบนะพี่
อ๋อเทอร์โบป่ะ
ครับ
เจ็ดสิบหก ไม่ใช่มั้งหัวเมกาละเจ็ดสิบหก
ผมยังงงอยู่เจ็ดสิบหก
ใช่ไหม
ใช่สดนะ
อันนี้อันนี้เท่าไหร่
เงินสดนะอันนี้เจ็ดสิบแปด
เอา แพงกว่าอีก
เครื่องผมมันแพงกว่า
เหรอ
ครับอันนั้นมันเป็นเครื่องไฟฟ้าครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้แมปยังไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ
มันก็เลยถูก
อู้ตรงนี้ถมสระวะนี่
ครับนี่สระตั้งแต่นู่นเลย
อู้ หมดไปกี่เที่ยวแล้วนี่
สามพันกว่าเที่ยวแล้ว
อ๋อ อู้ ถมแค่นี้ใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
อันนี้ของใครนี่นี่ แบงค์นี่แบงค์นี่ของใคร
อันนี้มาจากนางรอง
นางรอง
ไอ้บริษัทเขา ไม่มีงานเหมือนเหมือนจะไปมันไม่รอดกันเลย ประกาศขายไมโครเหลือแต่รถดำไว้
นี่ไม่ใช่อยู่บ้านยายเยี่ยมป่ะ เนี่ย ใช่ไหมยายเยี่ยม
ใช่ใช่ใช่
อ่า
พ่อแม่เขาอยู่นั่นแต่ว่าได้เมียอยู่นางรอง
อ๋อ นี่ เจ็ดแสนแปดครับคันนี้ เสียแบงค์ ตะกี้นี่รับจ้างขับรถของของใครนะ ของอาป่ะ
ของของอาของของของลุง
ของอา ของลุงไปไปมาซื้อเองเลย
ซื้อเองเลย
เอ๊ะทำไมไม่ซื้อโตคันนั้นน่ะ
ไม่ชอบ
เป็นไร
มันตำหนิมันหลายอย่าง
นี่
มันเยอะ
โอ้ สดไหมนี่คันนี้
ไม่ครับไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์ป่ะ อ๋อจัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่
จัดไฟแนนซ์ได้
สามสิบห้าไหม
สี่ ไม่เฉพาะจัดไฟแนนซ์นะ
อ่า
เฉพาะจัดไฟแนนซ์นี่มันตกไป เจ็ดแสนกว่านะครับ
โอ้ สองเดือนครับนิ่มมากรถต่อมาใหม่ก็นิ่มอย่างนี้แหละ
โอ้รอบช้ามาเลยคันนี้
รอบเท่าไหร่ เฟืองอะไร
ไม่รู้รอบอะไรแต่ว่า รอบช้ากว่าคันเขียวเยอะเลย
บอ
ใช่
แรงเลย
แรงเลย
เข้มไมค์ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้น
ตอนแรก
ใครพาไปดูรถนี่
ตอนแรกขึ้นนะ
ใครพาไปดู
เสียหวาน
วันไหนวะ
ไอ้แฮกอะ
อ๋อเฮก
<laughs>
เออ
แฮกสายเปย์
เฮกไซซี เดี๋ยวพาไปดูบ่อครับ
วันนั้นวันนั้น
ร้อยสี่สิบ
วันนั้นก็เจอกับพี่วุฒิอยู่
ที่ไหน
อยู่ปั๊มนี่แหละ
บ่อ
จะมาถ่ายผมแต่ผมฝนตก ก็เลยพากันจอด
อ๋อ รู้จักดินด่วนด้วย เดี๋ยวมาดูว่ารอบคันนี้เฟืองเท่าไหร่ผมกะถูกอยู่ เดี๋ยวให้ใส่ดูเกียร์หกก่อน นี่เกียร์อะไรห้า
นี่หก
ฮะ
หก
สับหกเลยเหรอ
สับหกเลย
ไหนดูวัดรอบหน่อย เหยียบพันห้าเลยดิ
นี่พัน รอบอยู่ที่พันหนึ่งครับ
ฮะ
พันหนึ่ง
ไม่เหยียบพันห้าแล้วสิ เหยียบพันห้า
พันห้า
ถึงยัง ถึงยัง
ยังนะ เนี่ยถึงถึงแล้ว
พันห้าแล้ว โอ้ รอบมันจะช้ากว่าช้ากว่าสมบัติพ่อตานั่นนี่
รอบสูสี ไอ
ขึ้นบ่อสบายเลยไปนี่เนาะ
ขึ้นบอสบายเลย
อืม ไม่แน่ครับอาจจะเป็นอาจจะเป็นสิบ
รอบ รอบสูสีน้องน้องมะนาวอ่ะ
เอ๊ะมันเอาเร็ว
มะนาวเร็วเลย
เร็ว
รอบ
เออ
ต้องเห็นปล่อยมัน
อันนี้น่าจะประมาณสิบสี่หนึ่งนะนี่ สิบสี่หนึ่งเดกีอาจจะช้าหน่อย เพราะว่าสูสีกันเลยนี่นี่ หรือไม่ก็ต่ำกว่าสิบสี่หนึ่งอีก
เบาๆเนินๆนี้ ไม่ต้องเหยียบเลยอ่ะ
สบายเลยใช่ไหม
สบายเลย
วิ่งกี่กิโลเนี่ยระยะทาง สองได้ไหม
สองได้ครับ
ไปกลับสี่กิโล
ไปไปกลับประมาณเกือบห้าโลนะ
อ๋อ
อันนี้ครับ
อ๋อเพิ่งย้ายมาลง
ใช่
นี่ครับทางเข้าโบ
มันเป็นมันเป็นทาง ทางเลี่ยงพวกเดียวเดียวกัน
ทำไม
สินู้น ทางมันแคบไงก็เลย
อ๋อ
ต้องวนพากันวนก่อน
เออ เจ็ดสิบแปด นิ่มดีครับรถใหม่ ใครไม่รู้จักตีโค้งเนี่ยตกตรงนี้แหละ ทำไมดินเหมือนแห้งๆแท้วะ
พูดสาใหม่เลย
ฮะ
พูดสาใหม่เลย
ฝนมันไม่ค่อยตกบ่ท่านเนี่ย
เพราะมันเป็นเหมือน เหมือนดินเหนียวแต่ก็ ออกโคกๆหน่อยแหละ
ปอ
ครับ ติดคลองเลย
โอ้ มีทางออกทางนี้ทางเดียวอ่ะ
หลายทางอยู่แต่ว่าตอนนี้มัน สบายสุดแล้วแล้วก็ฝั่งนู้นมันเป็น ติดไอ้ด่าน
นี่ใครเททางนี้นี่นี่
อันนี้พวกผมเทนะ
นี่นะ
ครับ ติดด่านตรวจโควิดฝั่งนู้น
บอก
ก็เลยไม่อยากไป
อ๋อ อู้สระนี้ยังมีน้ำอีกไหม อ๋อเลี้ยวขวาเนี่ยบ่
นู่นตรงปีก
ทำไมมันรอยมีรอยมันออกไปทางนี้เลย เนี่ย
ไหน
รอยมันรถวิ่งอ่ะ
เนี่ย อันนี้ก็ น่าจะรถพวกเกษตรพวกเขาแหละ
ฮะ
น่าจะรถพวกวิ่งวิ่งมันวิ่งอะไรอ่ะ
อ๋อ แถวนี้ก็เทใช่ไหมนี่
ใช่ครับใช่
มีในหน้าไหมนี่
อยู่นี่ก็มีครับมี
ไอ้จอย อ๋อใครได้ไปโทรหาให้มาขับไอ้นี่
ผมเลยแหละ ตอนแรกมันโทรหาผมไม่มีงาน เดี๋ยวผมออกรถมาพอดีเลยก็เลยเรียกมันมา
โอ้ แล้วแกจะขายเท่าไหร่ครับนั่นน่ะ
ไหน
นั่นแหละ
แกจะขายบอก หมดงวดจะขาย หกสิบกว่าเหมือนกัน
บอก
ใช่
อืม เลยเอาคันใหม่เลยใช่ไหม
แล้วคำไหน
ถึงบ่อแล้วถึงบ่อแล้วครับ เดี๋ยวพาลงไปดูบ่อ โอ้ได้บ่อดินดีมากเลย
ไกลหมดแล้ว
ฮะ
ไกลหมดแล้ว
เอาในโลชั้นล่างบ่
ไม่รู้เขาจะให้ลงหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ อยู่กับร้อยสี่สิบครับ Super X นี่ รุ่นยอดฮิตยอดนิยมครับตัวนี้ คันนี้เลยที่อาจารย์ออดมาลองครับ
ใช่ใช่
โอ้ดินแข็งเลยเนาะ ฮะนั่นใครนะ
ไม่แน่นั่นเลยเจ้าของเขา
ฮะ อืม นี่คุณอะไรตื่นเลยวะ
จะไม่แน่น่าจะชั้นสองเลย
<laughs> อืม ตื่นโพด เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างครับ ป้าดินแข็งมากเลย โอ้ โอ้ ดูอ่ะ อือหือ เสียงมันเดินนิ่งมากครับร้อยสี่สิบ สุดยอดเลย คันนี้ซื้อมาจากอู่สงวนศักดิ์ครับ โอ้ โอ้ คุณมาจากไหนนี่ เต็มหัวเลย ส่งได้ครับคันนี้ยาวดีมาก ตากไม่ทันเลยเจอดินแข็ง แม่สีไหม อืม ทรงใช้ได้เลยคันนี้ โอ้สายปานงานเหมาเลยค่ะ งานเหมาวะนี่ โอ้ คันนี้เขาบอกว่าซื้อมาเจ็ดแสนหกจริงไหม ทำไมถูกจังเลยเนี่ย เมกาเนี่ย แต่ได้ได้ยิน เสียแบงค์บอกว่าเป็นเครื่องเทอร์โบครับ เนี่ยคันเมกาคันเนี้ย <coughs> เฮ้ยถอยทำไมอ่ะ อู้ถือว่าซื้อได้ถูกมากเลย เจ็ดแสนหกไหม นี่ แล้วก็ต่อมาได้สวยอยู่นะคันนั้นอ่ะ ติดสติ๊กเกอร์มาให้เรียบร้อยเลย โอ้ สองตัก มาดูว่าจะใส่กี่ตักครับ อือหือดินเลย สาม คนขับนี่ถือว่าขับ ใช้ได้เลย วางปุ้งกีอะไรนิ่งมากเลยครับ สี่ โอ้ ห้า แหม โอ้ โอ้ หก หกตักครับ น่าจะเจ็ดตักไป อึ๊บ โอ้สีไหม หวานแหววดีมากเลย เจ็ดตัก เต็มยัง
อย่าง
โอ้ใส่แปดตักเลยนะ ใส่เยอะเนาะ
เออน่าจะใส่ น่าจะการระยะด้วยสายตาน่ะแกไม่ค่อยนับตังค์หรอก
บ่
ใช่ แล้วของผมเหมือนจะยาวกว่าเขาของเขานะ
รถเองอะ
ใช่
รถเองยาวดิยาวกว่าคันนี้อยู่ พี่ยังดูว่ายาวเลย ยาวกว่าคันแฮกอีก
ใช่
คันนั้นก็ยาว ไม่กล้าที่ไปเมื่อกี้น่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
พอๆกันเลยรถเองอะ แต่พวกนี้อะสั้นนี่ นี่
ยาวสูสีเบอร์หนึ่งเลย
อ่า เองสั่งเขาต่อบ่หรือว่ามาสเปคนี้เลย
ใช่มาสเปคนี่เลย
อ๋อ โอ้ขับแบบนี้ใช้อีกนานรถนี่นี่ โอ้ เคยฝันว่าอยากมีเป็นของตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้เร็วๆฝันก็เป็นจริงเนาะ
แล้วฝันก็เป็นจริง
รับจ้างเขาขับมากี่ปี
โอ้ตั้งแต่ผมอายุยี่สิบเอ็ดตั้งแต่เห็นพี่ตินน่ะ
เออ <laughs> ตั้งแต่พี่ขับรถเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เนาะ
ใช่
ตอนพี่ขับคันขาวอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
แต่ผมเพิ่งปลดจากทหารเลยอายุยี่สิบเอ็ด
เออ ตั้งแต่สมัยผมขับไอ้รถทอทงนั่นแหละ ผมก็มาวิ่งอยู่นี่แหละ เคยมาวิ่งอยู่กับจ่าพัด นี่ครับใครที่มีความฝันก็ ถ้าเราตั้งใจมันก็จะได้เป็นของเราเอง อย่างน้องนี่เขาก็ขับมานานรับจ้างขับมานานครับ ก็จะได้เป็นของตัวเองนี่ ฝันเป็นจริงแล้ว มาแบงค์เนาะ
ครับผม
ฝันเป็นจริงแล้วนี่เห็นไหม ประสบความสำเร็จแล้วครับ ใครซื้อให้
เนี่ย
อ่า
ออกชื่อแม่ครับ
บอกชื่อแม่
ใช่
พอได้รถแล้วก็เอาเมียต้นเนาะ
โอ้ยังยังยัง
ยังยังยังครับเอาให้เสร็จงวดนี้ก่อนเนาะ
ต้อง ต้องส่งกดเมียคนนี้ก่อน
เออต้องส่งงวดเมียเสร็จก่อน ห่วยห่วยห่วยหมดไปใส่เนี่ยพ่อใหญ่
โอ้
โอ้ยเจ้าเนี่ย
มากันหลบกิ่งไม้เลยไหม
แบงค์ว่าต้องเสร็จเสร็จงวดเมียคนนี้ก่อน ถึงจะเอาครับ บางคนนี่ซื้อรถมาแล้วนี่ต้องตามด้วยเมียเลยดิ ได้รถมาปุ๊บเมียต้องขึ้นมานั่งด้วยเลยทีนี้ <laughs> โอ้โอ้ ว้า โอ้
มันยากทาง
ฮะ
มันลำบากตรงทางเนี่ย
โอ้ใส่น้องๆงานเหมาเลยดินี่ ตอนไหนจะวนท่อนี่ ฮะ
ที่แรกว่าจะหลังสงกรานต์
บอก จะวนไหมนี่
วนครับวน
วนใส่ห้องฮะเด้อ ใส่ฮะ
สายห้าใช่ไหม
เออท่อฮะดังเพราะ
ไอ้มาปูนะ
ดังเพราะมากเลยฮะ
มาปูนะ
อ่าฮะมากปูอะ ดังเพราะ พี่ใส่ของยี่ห้ออื่นดังไม่เพราะเลย ใส่ฮะใส่เป็ดสาม แปดเออ ทุกคนล้วนแต่มีความฝันครับ เพียงแต่ว่า ทุกคนอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของที่เราฝันไว้ก็ได้ แต่ถ้าเราพยายามทำไปเรื่อยๆ อย่าเลือกงานอย่าเปลี่ยนงานบ่อย ถ้าเรารักรถเราฝันอยากได้รถนี่ ถ้าเราอยู่ในวงการนี้ตลอด ยังไงเราก็ได้ครับแต่ถ้าฝันอยากได้รถ แต่ว่าไม่ได้ชอบจริงๆ ทำแล้วก็เปลี่ยนงานไปเรื่อย ไปที่อื่นเรื่อย อันนี้อาจจะลำบากนะครับ แต่ว่าน้องแบงค์นี่เขาอยู่กับทีมงานนี้เขาอยู่มานานแล้วรับจ้างขับรถ จน จนตัวเองนี่อยากมีแล้วก็ได้เป็นของตัวเองสมหวัง นี่ครับยินดีด้วยครับ สำหรับ ความฝัน ที่ประสบความสำเร็จครับ เรียบร้อย เจอรถครับรถส่งน้ำดักทางครับไปไม่ได้
แต่ยุคนี้ใครๆก็ต้องเรียกหาน้ำ
อืม เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับใครที่มีความฝันครับ ความพยายามเท่านั้นที่จะทำให้ความฝันเราเป็นจริง สู้ๆครับ สวัสดีครับผม